ผมนายกิตติทรรศน์ อรุณคีรีวัฒน์ ปวชสาม ช่างอิเล็กทรอนิกส์เลขที่สี่
สวัสดีครับ ผมนายชนนท์เทศทอง ปวชสาม ช่างอิเล็กทรอนิกส์เลขที่เก้าครับ
สวัสดีครับ ผมนายเจษฎา จินดา ปวชสาม ช่างอิเล็กทรอนิกส์เลขที่หกครับ
ฟาร์มหรือการทำเกษตรอัจฉริยะคือการทำเกษตรรูปแบบใหม่ที่มีการนำข้อมูลสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงมาทำการบริหารจัดการเพื่อทำการดูแลพื้นที่เพาะปลูก เพื่อเตรียมความพร้อมในการ รับมือกับสภาพอากาศที่จะเปลี่ยนแปลงภายในอนาคต
และนี่ก็คือการทำงาน ของ Solar Smart farm ที่พวกผม ทำกันขึ้นมาครับ
สมาร์ทฟาร์มของผมนั้น มีเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิในอากาศ อุณหภูมิในน้ำ และความชื้น สามารถดูค่าได้ผ่านทางแอปพลิเคชันแบบเรียลไทม์ การควบคุมการปิดเปิดปั๊มน้ำและปั๊มฉีดยาได้เช่นกัน เปิดปั๊มน้ำ ปิดปั๊มน้ำ เปิดปั๊มฉีดยา ปิดปั๊มฉีดยา
ส่วนระบบไฟฟ้าพวกผมได้เลือกใช้โซลาร์เซลล์ซึ่งเป็น พลังงานสะอาดและเป็นมิตรต่อโลก ส่วนภายในกล่องควบคุมระบบการทำงานทั้งหมดของ Solar Smart farm โดยใช้บอร์ด Node เอ็ม ซี ยู อี เอส พี แปดสองหกหก ควบคุมรีเลย์ เปิดปิดปั๊มน้ำและปั๊มฉีดยา ส่วนอีกฝั่งคือ Solar Charger มีหน้าที่ในการชาร์จไฟที่ได้จากโซลาร์เซลล์เข้าสู่แบตเตอรี่ อันนี้คือเซ็นเซอร์วัดอุณหภูมิในน้ำ และส่วนอันนี้คือเซ็นเซอร์วัด อุณหภูมิและความชื้นในอากาศ แสดงแสดงผลในแอปพลิเคชัน ขอจบการนำเสนอโปรเจกต์เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ